สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางเพจ Official ก็ได้ปล่อยภาพ 2 ตัวละครที่หลายคนรอคอยออกมานะครับ ตัวละครแรก Baizhu ตัวละคร 5 ดาวที่หมดมาตั้งแต่เกมเปิดช่วงแรกๆนะครับ และอีกตัวละครอย่าง Kaveh ตัวละคร 4 ดาวที่ล่าสุดก็เพิ่งมีโมเมนต์ดีๆกับออยทำกันไปนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จัก 2 ตัวละครนี้กัน ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดินหน้าสู่10,000 sub กัน และถ้าใครอยากจะเติมเกมก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร เติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ และโปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UD ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มจากตัวละครแรกนะครับ Baizhu Baizhu เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไม้ใช้สือเวทเป็นอาวุธนะครับ Baizhu เป็นหมออยู่ที่ร้านปูปูพามาซีนะครับ จากคำพูดของชาวเมืองหลิวเย่เราจะได้ทราบว่า Baizhu เป็นที่ชื่นชอบของชาวเมืองมากๆนะครับ เพราะการได้อยู่กับ Baizhu ให้ความรู้สึกเหมือนกับสายลมในฤดูใบไม้ผลิไม่ว่าผู้ป่วยจะวิตกกังวลแค่ไหน แค่ได้เห็นรอยยิ้มอันทรงภูมิของ Baizhu ก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่น่าเสียดายนะครับที่ Baizhu ไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยทุกคนได้ ตัวอย่างเช่นตัวของเขาเองตรงจุดนี้นะครับก็ทำให้ผู้เล่นอย่างเราสงสัยนะครับว่า Baizhu ป่วยเป็นอะไร ซึ่งก็ได้มีนักสมุนไพรเกวะจากภูภูพามาซีได้มาเฉลยถึงอาการป่วยของ Baizhu ไว้แบบนี้นะครับว่าสภาพร่างกายของ Baizhu แย่มาก หลังจากที่ทำการตรวจโรคเสร็จเขามักจะกลับไปพักผ่อนเพื่อปรับลมปราณแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยหยุดยิ้มต่อหน้าผู้คนเลย ประโยคนี้ทำให้ผมอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าภายใต้รอยยิ้มของ Baizhu จะมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วย และนักสมุนไพรเกวะยังได้ถามหมอ Baizhu ต่อนะครับถึงเรื่องนี้ ซึ่งหมอ Baizhu ก็ได้ตอบไว้นะครับว่าถ้าหมอเองยังดูท่าทางป่วย และคนไข้ที่มารักษาจะมีใจต่อสู้กับโรคได้ยังไง ประโยคนี้ผมชอบมากเลยนะครับมันทำให้เราได้เห็นมุมมองของการเป็นหมอของ Baizhu จริงๆซึ่งชีฉีนะครับได้เขียนบันทึกถึงหมอ Baizhu ไว้แบบนี้ คุณไปมีเรื่องในใจแต่ไม่เคยพูดทั้งๆที่เกลียดความตาย แต่ก็ยังจะหยั่งเชิงความตายอยู่เสมอ ไม่เข้าใจเลย แต่ไม่เป็นไรชีฉีเข้าใจคุณไปเป็นคนดี ถึงแม้จะเป็นแค่การแนะนำตัวละครแค่มุมเดียวนะครับแต่ผมกลับรู้สึกว่าหมอ Baizhu นะครับเป็นตัวละครที่น่าเคารพมากๆอีกตัวในเกมเลยนะครับใครที่รอตัวละครนี้อยู่ก็น่าจะรู้สึกไม่ต่างกันนะครับ ตัวละครต่อมานะครับ Kaveh เป็นตัวละครสีดาวธาตุไม้ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ Kaveh เป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงของซูเมรุ และเป็นที่รู้จักในฐานะแสงแห่งภาควิชาเทคโนโลยีนะครับ Kaveh เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดในแวดวงนี้ ในฐานะนักออกแบบและศิษย์เก่า Kaveh มีชื่อเสียงที่ดีที่สุดในหมู่นักเรียนของภาควิชาเทคโนโลยีเลยนะครับและมักจะได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลแบบอย่างของรุ่นน้องในภาควิชาเทคโนโลยีเลยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่อาชีพของ Kaveh ไม่ราบรื่นอย่างที่หลายคนคิดเช่นเดียวกับชีวิตด้านอื่นๆของ Kaveh นะครับ ทั้งแสงข่าวลือ ชื่อเสียง ทุกอย่างล้วนเป็นเพียงเครื่องประดับนะครับความสามารถในการออกแบบของ Kaveh นั้นเหนือกว่าคนทั่วๆไปนะครับ Kaveh ทุ่มเทแรงใจให้กับงาน ทั้งยังใฝ่หาสุนทรียภาพและสถาปัตยกรรมตามอุดมคติ และผมชอบประโยคนึงมากเลยนะครับที่บอกว่านักออกแบบไม่ใช่ผู้ดำเนินการก่อสร้างในตอนท้ายสุด แต่เป็นผู้รับผิดชอบยืนยันรายละเอียดการออกแบบความปลอดภัยการใช้งานจริงและด้านอื่นๆนะครับต้องบอกว่าน่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับที่สถาปนิกเก่งๆแบบนี้กลับสามารถล้มละลายได้ด้วยโปรเจกต์เดียวโชคดีที่มีคนวงในเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมาก และคนส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เก็บเป็นความลับนะครับสำหรับตัวของ Kaveh นะครับเขาระแวงมากๆเลยนะครับว่าข่าวการล้มละลายของตัวเองจะรั่วไหลออกไปให้ทุกคนรู้หรือเปล่านะครับเมื่อเทียบกับในอุดมคติของ Kaveh แล้วนะครับชีวิตปัจจุบันของเจ้าตัวเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับในส่วนนี้เราก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าทำไมปัจจุบัน Kaveh ถึงไม่อยากให้คนอื่นรู้สภาพความเป็นอยู่ของเจ้าตัวในปัจจุบันนะครับซึ่งเอาไว้ถ้ำนะครับก็ได้มีการพูดถึง Kaveh ไว้แบบนี้นะครับนักวิชาการซูเมรุส่วนใหญ่มักซ่อนความจริงที่ว่าสำหรับบางคนแล้วพรสวรรค์ถือเป็นภาระอย่างหนึ่งแต่มุมมองนี้ก็ยังสามารถเป็นข้อแก้ตัวได้ด้วยซึ่งความจริงแล้วนิสัยเป็นตัวกำหนดชะตากรรมต่างหากนี่เป็นทฤษฎีประเภทที่ Kaveh จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหักล้างนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำ2ตัวละครใหม่ที่จะมีบทบาทในอนาคตจากนี้ทั้ง2ตัวละครส่วนตัวมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับถ้าเราอยากรู้ในเรื่องของทั้ง2ตัวละครเลยนะครับว่าจะเป็นแบบไหนใครอยากเพิ่มเติมในเรื่องของ2ตัวละครนี้สามารถทำให้เต็มที่เลยนะครับในคอมเมนต์สำหรับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ